โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสอนวิธีการเล่นแบทแมนในสายป่วนๆนะครับ จริงๆแบทแมนเนี่ยมันเล่นมันต้องเป็นสายป่วนอยู่แล้วนะครับ มันต้องป่วนตั้งแต่ต้นเกมนะครับแบทแมนเป็นฮีโร่ที่เก่งต้นเกมมากๆนะครับ เพราะงั้นเกมนี้เรามากับมาหลอดแล้วก็ซิปนะครับ เราจะเน้นแนวป่วนป่านะครับ ต้นเกมมาออกรองเท้าได้เลยครับแบทแมนออก Broken Spear เสร็จปุ๊บออก Fairy Tooth นะครับเร่ง damage สุดๆไปเลย เพราะตัวมันเนี่ยจะเก่งในช่วงต้นเกมนะครับต้นเกมกลางเกมจะเก่งแบบเก่ง peak เลยแต่แบบ late game นี่จะอ่อนแบบอ่อนไปเลยอะ อ่อนแบบอ่อนเกินนะครับ ซิปอัพ skill link มาก็จะดีนะเวลาผมปาไปนะครับเวลาปา skill ไป ปา skill สองไปเนี่ยมันจะติด slow นะครับติด slow ก่อนแล้วพอเราเข้าไปตบเนี่ยนะครับมันจะติด stun นะครับเนี่ยปาปุ๊บติด slow นิดนึงแล้วพอตบติด stun นะครับแล้วก็ถ้าสัญลักษณ์ skill สองอยู่เนี่ยนะครับปาไปโดนปุ๊บเราตีเลือดจะเด้งขึ้นมานะครับทั้ง creep แล้วก็คนเลย นะครับ แล้วยิ่งเราโจมตีทำ damage ไปเนี่ยมันก็จะทำ damage หลังจากนั้นแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะระเบิดออกมานะครับ skill สองก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะคุ้มในการเอาไปไล่ล่าอีกทีมตอนต้นเกมนะครับจะเน้นเล่นแนวป่วนป่าแหละนะครับเนี่ยปาติดหัวปุ๊บใช้ skill ก็ได้หรือตีปกติก็ได้นะครับมันจะเจ็บนะครับถ้าเลือดอีกฝ่ายเหลือต่ำกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยจะโดนระเบิดตายทันทีเลยนะฮะ <coughs> เนี่ยปาไปติด slow นิดนึงเห็นไหมปาไปติด slow นิดนึงแล้วก็สัญลักษณ์ก็อยู่บนหัวนะครับ แต่ว่าถ้าจำไม่ผิด damage ที่จะระเบิดเนี่ยจะเป็นแค่ damage ของแบทแมนเท่านั้นนะครับ พยายามฮะเล่นไปป่วนป่าเขานะครับป่วนเลนเขาเนี่ยมาหลอดกับแบทแมนเนี่ยแบทแมนปา skill สองปุ๊บมาหลอดดูดดูด Soul Eater มันชื่อ Soul Eater ปะดูดเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นโคตร slow วิ่งไม่ออกเลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะว่าตัวเราเก่งต้นเกมนะครับเราออกเป็นรองเท้ากัน ซี ซี นะครับเพราะว่าหลายคนชอบออกเป็นรองเท้าแบบวิ่งเร็วแต่ผมมองว่าแบทแมนแบบสาย ตอนเนี้ยนะครับตอนเนี้ยมันเหมาะกับการเอาเป็นรองเท้ากัน ซี ซี มากกว่าเพราะว่าเราวิ่งเราวิ่งเข้า fight แน่นอนอยู่แล้วเราวิ่งเร็วเราหายตัวเนี่ยมันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วขนาดหรอกเราหายตัววิ่งเข้าไปพอถึงตัวเขาปุ๊บก็กระโดดแค่นั้น นะครับ ulti ของแบทแมนเนี่ยทำให้เราหายตัวได้นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราอยู่ใกล้ๆอีกฝ่ายนะครับถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรูเนี่ยมันก็จะเห็นสัญลักษณ์เป็นแบบค้างคาวขึ้นมาเรื่อยๆตึ๊บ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 นะฮะ อีกฝ่ายเวลสี่แล้วนะตอนนี้นะครับ combo ก็สอง หนึ่งแล้วก็กด execute ครับจบ หรือว่าถ้าเปิด ulti อยู่นะครับก็เปิด ulti ไปปุ๊บปาสองใช้ skill หนึ่งหรือว่าเปิด skill สองปุ๊บพุ่งเข้าไปใช้ skill หนึ่งแล้วก็ตีปกตินะครับได้หมดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าจะทำ combo แบบไหนนะครับ เล่นแบทแมนอาจต้อง warp กลับบ้านบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเราแบบเข้า fight ครั้งหนึ่งปุ๊บก็เลือดน้อยละ ก <coughs> ลับบ้านไปรีแล้วก็มาใหม่นะครับ ตัวเราไม่ได้ไม่ค่อยเน้น track wave creep lane อะไรมากนะนะครับเน้นป่วนเป็นส่วนใหญ่จังหวะเมื่อกี้จริงๆเพื่อนเรียกผมเข้าแต่ว่าผมหลับตาขยี้ตายผมน่าจะไม่ผิดนะจริงๆจังหวะเมื่อกี้ไม่ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะถ้ามาหลอดไปโซน buff ฟ้านะครับเรามีโอกาสที่จะได้ฆ่าเขาด้วยเนาะ เนี่ย combo skill สอง ulti ปุ๊บ skill สองปุ๊บ ulti เข้าไป skill หนึ่งปุ๊บวิ่งหนีเลยก็ได้นะครับหรือตีหนึ่งครั้งแล้วแต่ว่าจังหวะของเรานะครับหลังจากใช้ ulti เสร็จเป็นเวลาห้าวิเนี่ยตัวเราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ passive ของมันเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ฮีโร่จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาง่ายๆหลังจากเปิด ulti ไปแล้วอยู่ใกล้ๆฮีโร่อีกฝ่ายตัวเราวิ่งแบบอีกฝ่ายจับไม่ค่อยได้หรอกนะครับถ้าจับได้คือมันยัด stun ใส่เราอ่ะ เนี่ย damage เราอัดใส่ไอริหนึ่ง combo สองหนึ่งตี ลดไปครึ่งหลอดนะฮะ เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้านะนะครับเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ เติม fight บ่อยๆแหละนะครับเล่นแบทแมนเติม fight บ่อยๆเนาะ จังหวะนี้คิดว่าเขาจะพุ่งมาอีกทางฮะ เวลาเปิด ulti แบทเนี่ยมีอีกอย่างมีข้อดีอีกอย่างคือเวลาเรากระโดดขึ้นไปอะนะครับมันจะคล้ายๆกับ skill เฟนิกซ์ก็คือไม่โดน ซี ซี ไม่โดน stun ไม่โดน damage อะไรนะครับตอนเปิด ulti นะ ถ้าเปิด ulti ไปแล้วหรือว่ายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้กดพุ่งไปอะนะครับในจังหวะพุ่งอะถ้าเรายังไม่ได้กดพุ่งเนี่ยมันก็จะโดน damage เต็มๆโดน stun เต็มๆเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบบกด ulti แล้วจะกัน ซี ซี นะไม่ใช่นะครับไม่ใช่นาคอสนะ ตัวนี้ปรับขึ้นมาทำให้ ulti มันเนี่ยใช้ได้บ่อยขึ้นนะครับ ตอน late game น่าจะสิบเอ็ดวิมั้งถ้าจำไม่ผิดสิบเอ็ดวิเนาะกด ulti ได้ทุกๆสิบเอ็ดวินะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะ เนี่ยตัวเราถ้าไม่คิดจะเข้าก็ปาไปตะแรงนะครับปาไอ้บูมแมลงเนี่ยนะครับปา skill สองไปเรื่อยๆนะครับ ปาโป๊กเขาไว้ปาหยุดเขาไว้นะครับปา slow เขานะครับแล้วถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆเราค่อยต่อยหน้าหนึ่งทีหรือว่าใช้ skill หนึ่งก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับอัพ skill หนึ่งนำนะ ถ้า skill หนึ่งมันใช้คล้ายๆกับฮีโร่ตัวอะไรเดียผมจำได้ว่ามีตัวหนึ่งที่ใช้ skill แล้วก็ออกรอบๆเหมือนกันแต่ว่ามันใช้แล้วมันโดนด้วย เอาเป็นอารมณ์ Eland'orr ก็ได้ครับมันอาจจะระยะกว้างเกินไปไม่เหมือนกับแบทแมนแต่ว่าพอ Eland'orr ใช้ skill สองเนี่ยมันสามารถเดินไปได้ประมาณหนึ่งวินะครับจังหวะหนึ่งวิที่เดินไปเนี่ยแล้วใช้ skill สองแบบดึบๆไปเนี่ยนะครับมันไอศัตรูรอบข้างที่อยู่ในระยะที่ไกลออกไปเนี่ยก็จะโดน damage นะครับส่วนของแบทแมนเนี่ยต้องใช้ skill หนึ่งให้โดนในระยะเต็มๆนะครับไม่สามารถที่จะยืดระยะอะไรได้ค่อนข้างที่จะลำบากยืดระยะค่อนข้างที่จะลำบาก วอลขาดแอบรวยอยู่นะฮะเกมนี้ เราออกชิ้นที่สี่นะครับชิ้นที่สี่เราออกเป็นเฟรทูธไปเลยนะครับเน้นเร่ง damage แบบสุดๆไปเลยเนาะ เนี่ย เปิด ulti ก็วิ่งหนีฮะ ไม่ต้องทำอะไรมาก จริงๆ ถ้าอีกฝ่ายมี skill หลบแบบนี้เราเปิด skill สองแล้ว skill หนึ่งก็ได้นะครับ เป็นการ stun อีกฝ่ายนะครับ ถึงจะไม่ได้ฆ่าแต่ก็ได้ burst damage พอสมควรน่าจะครึ่งหลอดแหละครับ ถ้าในช่วงต้นเกมเนาะ แบทแมนถ้าใครไม่ชอบเอาตายเกิดมาก็จะเป็น Curse of Death ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เล่นค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับกล้าได้กล้าเสียแบบเข้าไปแล้วปุ๊บเข้าแล้วออกเลย อะไรแบบเนี้ยนะครับ ถึงตายก็ตายฮะล้วงให้สุดแบทแมน เนี่ย skill สองเห็นไหมว่ามันแบบไม่ได้เหมือน Eland'orr นะที่แบบเปิดเอ้ย skill skill หนึ่งไม่เหมือน Eland'orr ที่เปิดไปแล้วแบบวนอยู่วนรอบๆอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ริวโนอิคาริมีสถานะกันเขาเรียกว่ากันสถานะอยู่ด้วยนะครับ ถ้าเปิด ulti ไปเนี่ย สมมุติโดน stun หรืออะไรตอนจังหวะที่ริวโนไปพอดีเนี่ย มันจะเหมือนอารมณ์คล้ายๆจะโดนล้างหรือจะไม่โดน stun ประมาณเนี้ยนะครับ ตอนนี้ก็พยายามป่วนป่าฮะ เล่นแบทแมนสายบูลลี่ป่าเขาครับ แบทแมนซิปมาลอดเป็นแก๊งแบบพังป่าพังยับเลยนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นแบบจากแบทแมนเป็นตัวอื่นได้ไหมก็เปลี่ยนเป็นเรียวมะก็ได้ครับ ก็ work อยู่เนาะ พยายามเปิด ulti แล้วอย่าวิ่งให้เขาเห็นไอ้ผีเสื้อนะเนี่ย ถ้าเขาเห็นผีเสื้อเขาจะไม่ค่อยกล้า เรียกว่าไม่ค่อยกล้าที่จะ ไม่ค่อยกล้าที่จะสู้นะครับ จะหนีไปมากกว่า จังหวะเมื่อกี้พลาดเนาะ กระโดดพลาดนะฮะ เข้าไปคุกวงในพลาดแหละ แต่ไม่เป็นไรฮะ เราก็มีกดเกิดอยู่แล้วครับ เราเอาตายเกิดมาเพื่อต้นเกมอยู่แล้วนะครับ แบทแมนถ้าตายเกิดในช่วงหลัง สี่ นาทีก็กดเกิดมาได้เลยนะครับ ตัวอื่นอาจจะแบบรอ แปด นาทีหรือ สิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะได้ไปใช้ในตอน late game แต่แบทแมนนี่แบบต้นเกมสมมุติว่าเราตายปุ๊บเรากดเกิดมาเลยได้นะ ถ้าคิดว่าจะฆ่าเขาได้นะครับ แต่คิดว่าฆ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องกดเกิดก็ได้เนาะ พยายามหาตัวล้วงเอาอะครับ เล่นแบทแมน skill หากินคือ สองหนึ่ง ครับ สองหนึ่ง หากินได้ตลอดชีพฮะ <coughs> ยกเว้นหลัง สิบ นาทีแบทแมนจะเริ่มอ่อนลงแบบอ่อนลงมากๆแล้วนะฮะ ไม่มีอะไรทำก็ไปยืนอยู่กับเพื่อนไปแย่งเพื่อนฟาร์มไปทำอะไรเงี้ย อันนี้นอกจากจะบูลลี่ป่าเขาแล้วยังบูลลี่ทีมตัวเองอีกนะฮะ ขโมยฮะ ขโมย buff มังกรมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็รีเลือดได้เร็วขึ้นด้วยนะครับสำหรับ buff มังกรเล็กเนาะ เนี่ยจริงๆกระโดดเข้าไป ulti ปุ๊บ skill หนึ่งปุ๊บ ทุบหนึ่งทีเปิด execute น่าจะตายนะ ว่าน่าจะตายนะ เล่นกับวอลขาดยิ่งเกรียนเลยฮะ เป็นแก๊งแบบเรียกว่าแก๊งแอบต้นเกม แต่ว่า late game ก็ยังมีไวโอเลตกับวอลขาดที่คอยค้ำหน้าให้นะครับ ถึงแบทแมน late game จะไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็เถอะนะครับ ค่อยๆเดินค่อยๆฟาร์มไปครับ พยายามหาจังหวะปา skill สองอ่ะนะครับ อีกฝ่ายจะได้ติด stun slow นะครับ แล้วก็เราจะได้ดูดเลือดคืนมาจากเขาด้วยนะครับ ก็ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับใน Facebook Live นะครับ jayop นะครับ ก็ไลฟ์สดทุกวันนะครับ เช้าแล้วก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับ เช้าประมาณ เก้าโมงถึงประมาณเที่ยงครึ่งประมาณนั้น แล้วตอนเย็นก็ประมาณสัก เอ่อ บ่ายสามยี่สิบ บ่ายสามครึ่งนะครับ ถึงทุ่มหนึ่ง หรือว่าหกโมงครึ่งประมาณนี้นะฮะ เนี่ยพอเรามีลด cooldown แล้วนะครับ เรามีลด cooldown จาก buff ฟ้าแล้วเนี่ย เราก็ใช้ ulti ได้ถี่ขึ้นนะครับ แต่ว่า ulti ของแบทแมนคือเราต้องกระโดดกระโจนออกไปก่อนนะครับ ถึงเราจะหลุดมาร่างสถานะปกติแล้วเนี่ย skill ulti เราก็ยังอยู่นะ ถ้าเราไม่กดนะครับ เนี่ย สิบเอ็ด วิครับ อันนี้ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ cooldown สิบเอ็ด วิเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะ Eland'orr แพ้พวกตัวล้วงตัวจับครับ ซิล อเลเตอร์ นะครับ แวน อลิส อะไรพวกเนี้ย แล้วก็แอบแพ้ไอ้แบทแมนนะครับ ถ้าโดนแบทแมนเปิดก่อนนะครับ ถ้ามันเปิดแบทแมนก่อนเรียบร้อยครับ แบทแมนก็แบทแมนเถอะฮะ หายยับนะ เนี่ยพยายามวิ่งไปหาเหยื่อเอาฮะ ไม่ต้องเคลียร์ creep ก็ได้นะครับ เพราะถ้าเราเคลียร์ creep เนี่ยอีกฝ่ายจะเห็นว่าเฮ้ยแบทแมนอยู่ข้างบน หรือว่าเฮ้ยอีกฝ่าย offlane ของอีกฝ่ายอยู่ข้างบน ไปแบบมันไปแยกดันอยู่นะฮะ มันก็ไปบวกกับเพื่อนเลย นี่ฮะ combo สอง หนึ่ง ตีแล้วก็เปิด execute นะครับ แค่นี้เองแบบฆ่าง่ายๆเลยนะครับ ระยะการโจมตีของแบทแมนมันอาจจะไกลกว่าระยะตีของ Assassin ปกติทั่วไปนิดนึงนะครับ ตีผ่านคือได้เล็กน้อยฮะฟาร์มไปฮะ ulti เราก็แรงเนาะ แต่อย่างว่าแหละครับ มันเป็นช่วงเวลาของแบทแมนนะครับ ช่วงประมาณ สิบ นาทีไม่เกิน สิบสอง นาทีเป็นช่วงเวลาของแบทแมน ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะสู้ยากครับ อาจจะเข้าไปตีใครเขาตายยากครับ แต่ว่าถ้าเล่นแบบเล่นต้นเกมอะย้ำต้นเกมย้ำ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 อะ work ครับ แบบนี้ที่ทีมผมทำเนี่ยย้ำไปเรื่อยๆเนี่ยโคตร work เลยนะวอลขาดจริงๆเป็นตัวที่พาเพื่อนได้ป้อมได้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับ เล่นกับแบทแมนกับ เอ่อ มาลอดแล้วก็กับซิปเนี่ยก็มองว่าเป็น comp ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ มีไวโอเลตยืนอยู่ข้างหลังอยู่ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นตัวที่แบบสามารถไปล้วงได้รับ damage ได้นะครับ อืม ก็จริงๆลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับแบทแมนในการป่วนป่าหรือไม่ก็เอาไปยืนเลนก็ได้นะครับ เอ้ยเอาไปเล่นป่าก็ได้นะครับ จะป่วนเขาหรือจะเล่นป่าเองก็ได้แล้วแต่เรานะครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาไปป่วนป่าน่าจะดีกว่า เอาไปเล่นป่าใน late game มัน มันไม่ค่อยเกิดอะนะครับ มันไม่ค่อยเกิด ก็ประมาณนี้เนาะ ใครไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันฝากกดให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า